สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อาหารเช้านะคะสำคัญที่สุดเลยเนาะ แต่อย่าเห็นว่าพี่อ้อยผ่าไข่มาสามฟองเนี้ย พี่อ้อยไม่ได้ทานไข่แดงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยต้องเอาไข่แดงออกเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยจะทานไข่แดงได้แค่หนึ่งฟองนะคะ ไข่แดง เอ่อ ไข่ต้มแบบนี้นะคะ ที่ได้เนื้อแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวไข่แดงนะคะ จะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือเวลาต้มนะคะ เราก็ใส่เกลือใช่ไหมคะ ที่รู้ๆก็คือใส่เกลือเนาะ เขาจะได้ปอกง่าย พอใส่เกลือแล้วนะคะ ก็เวลาต้มพยายามคนนะคะ คน คนอยู่ตลอดเลยนะคะ คน เพื่อให้ตัวไข่แดงนะคะ เข้ามาอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วพี่อ้อยต้มแค่หกนาทีนะคะ อันนี้นะคะเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวลูกทานก็ได้ หรือเขาไม่ทานเราก็ต้องทิ้งนะคะ ก็คือที่บ้านจะทิ้งไข่แดงมากๆนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยอ่าทานได้แบบนี้นะคะ เฉพาะหลักๆเลยอ่ะ คุณหมอให้ทานไข่ ไข่ขาวหกฟอง ไข่แดงได้หนึ่งฟองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นพริกซีอิ๊วนะคะ ก็จะมีใส่หอมแดงมะนาวนะคะ หอมแดงมะนาวแล้วก็พริก อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ก็จะมีเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะคะ ก็วันนี้เบื่อไข่ดาวนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ทำอะไรเนาะ เอาไข่ขาวไปดาว ดาวอยู่ทุกวัน ทุกวัน <laughs> ดาวจนทานจนเบื่อเลยนะคะ ก่อนทานข้าวนะคะ พี่อ้อยจะทานตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่หนึ่งซองหรือสองซองนะคะ ตัวนี้เป็นชาดาวอินคานะคะตัวนี้ถ้าทานเช้านะคะ ทานตอนเช้าก็จะช่วยแบบลดน้ำหนักนะคะ คุมน้ำหนัก เบาหวาน ความดัน ไขมัน ถ้าทานตอนเย็นก็เพื่อสุขภาพเนาะ เขาจะทานได้สองเวลานะคะ ถ้าจะให้ผลได้ผลเร็วก็สองซองนะคะ สองซอง แต่ถ้าทานแบบนี้พี่อ้อยก็จะใส่แค่หนึ่งซองนะคะ แล้วแต่เนาะ บางวันพี่อ้อยก็ทานสอง บางวันพี่อ้อยก็ทานหนึ่ง แต่วันนี้แค่หนึ่ง หนึ่งซองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวดาวอินคาเนี่ยนะคะ พี่อ้อยจะสั่งซื้อใน Shopee เนาะเราก็ดูเจ้าที่สมราคานะคะ อย่างพี่อ้อยซื้อเนี่ยก็ซอง ถุงหนึ่งสามสิบซองนะคะ ก็จะมี อ่าสี่สิบเก้าบาทนะคะ จะเป็นหลายราคาเนาะหกสิบกว่าก็มีร้อยกว่าก็มี พี่อ้อยไม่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 เคยสั่งเถี่ยวตัวที่แพงมากนะคะ ไม่ทราบว่าในนั้นเขาใส่อะไรบ้างเนาะ แต่เจ้าเนี้ยยี่ห้อนี้พี่อ้อยทานประจำเดี๋ยววันไหนพี่อ้อยจะมารีวิวซอง อ่าของดาวอินคาให้ดูเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิป วางลิงก์คลิป ช่องของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยอสับสนไหม วางคลิปหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าไปชมคลิปแล้วเข้าไปติดตามแล้วนะคะ กลับมาบอกพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณให้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยมีช่อง YouTube สาม ช่องนะคะ พี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ